Mouth focus.
ของรายการเราแล้วพักไปแป๊บเดียวเองกลับมาแล้ว
ใช่ค่ะ ใช่ก็
ดื่มน้ำดื่มท่ายังติดคออยู่เลย
<laughs> ก็เช่นเคยนะคะรายการของเราให้ร่วมสนุกแสดงความคิดเห็นกันได้ค่ะ
ครับ
ส่ง เอส เอ็ม เอส มาว่าวันหยุดที่ผ่านมานะคะแฟนๆ
อืม
รายการเมาส์มามันของเราไปเที่ยวที่ไหนกันบ้างนะคะ ก็ส่งมาที่หมายเลข สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หรือว่าจะเป็น เอ็ม เอ็ม เอส ส่งหน้าตาสวยๆหล่อๆมาให้เราดูกันได้ที่หมายเลข
เออ
สี่ หนึ่ง สอง สาม เจ็ด ศูนย์ สาม นั่นเองค่ะ
ครับหรือโทรศัพท์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับศูนย์ สอง เก้า สาม สี่ เก้า สอง ห้า แปดถึงเก้านั่นเองนะครับเราบรรดาแฟนคลับเมาส์ตัวจริงหรือไม่ตัวจริงหรือใครก็แล้วแต่โทรมาคุยกับเราได้
จ้ะ หรือเพิ่งดูเป็นครั้งแรก
เออได้หมดพี่วงพี่วี
แล้วอยากจะโทรมาว่ามามาทำอะไร
คิดถึงจังเลยอ่ะ
ก็ได้
<laughs> โทรเข้ามามาคุยกันหน่อยว่าเออไปเที่ยวไหนดีครับแล้วรู้สึกอย่างไรกับกฎข้อห้ามที่อยู่ในเทศกาลสงกรานต์มาแชร์กันหน่อยบางทีเราก็ไม่รู้หรอกว่าผู้ใหญ่คิดยังไงเราวัยรุ่นคิดยังไงอะไรอย่างเงี้ยใหม่เราก็ไม่รู้แต่จุดประสงค์หลักแล้วถ้าเราเป็นกลางนะครับเราคิดว่าข้อห้ามที่เขาห้ามมา
เห็นไหม ใช่ ค่ะ อืม อาจจะเป็นประโยชน์ก็ได้
คืออยากจะให้มีประโยชน์ก็ได้
อืม
คือลดอุบัติเหตุบางทีบางสิ่งบางอย่างมันก็เล่นกันหนักเกินไปอย่างรถกระบะอย่างเงี้ยมันก็อันตรายอยู่แล้วนั่งขอบกระบะ
ค่ะ อืม ใช่
ยืนเฮี้ยวเยอะๆแล้วระหว่างนั้นรถก็ขับไปมันอันตรายจริงๆถ้ามองมุมดีๆอ่ะคือมันเป็นอันตรายจริงๆ
ค่ะ ใช่ ค่ะ
ครับผมและช่วงนี้นะครับอย่างที่เราบอกว่าจะพูดถึงเรื่องราวของเรื่องราวของผู้หญิง
ผู้หญิงกันบ้าง
พูดเราแต่ผู้หญิงนี้ก็จะอิงสงกรานต์ใช่ไหม
ใช่เกี่ยวเรื่องสงกรานต์นะคะก็เรียกว่ารู้จักใบเตยอาสยามไหมสั้นเสมอหูอ่ะ
อืม ครับ เช็คเรตติ้งเช็คเรตติ้ง
เอ อบ้าเดี๋ยวนี้เขาร็อกอกร็อกอกแล้ว
เออล็อกอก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 แล้ววันนี้เต้นกันนะวันนี้งานเลี้ยงออฟฟิศเนี่ยเดี๋ยวใหม่ร้องล็อกอกเดี๋ยวอีกเต้นเอง
ร็อกอก ร็อกอกร็อกอกร็อกอกเออ เออ ร็อกอกร็อกอกนะเช็ดเช็ดเราทิ้ง
เช็ดเช็ดเช็ดแล้วต้องทิ้งเช็ดอะไรวะ
เออ ไม่รู้เหมือนกันเคย
ใบเตยเช็ดอะไรเช็ดอะไรเช็ดอะไร
ฮะ
ถามตากล้องใบเตยเช็ดอะไรอ๋อทิชชู่มันเช็ดอะไรอ่ะเช็ดอะไรเช็ดอะไร
ทิชชู่ทิชชู่ เช็ดน้ำลาย
เช็ดเช็ดแล้วทิ้งเช็ดเช็ดเช็ดแล้ว
เมามาก เออ เออแล้วไปนะจ๊ะก็มาดูดีกว่าข่าวข่าวของใบเตยสยามกันบ้างนะคะว่า
เออ ครับผม
งามอย่างไทยนะคะในงานเทศกาลสงกรานต์ที่แอล
ว่า ครับผม
เอ นี
yeah อ้าว่แล้วชุดไทยไม่สั้นเหรอชุดชุดชุดไทยสั้นไหม
ฮะ ก็เดี๋ยวเขาก็มีรูปออกมาให้ดูนี่ไงหุยเรียบร้อย
เอ้ยนี่ไง แต่ข้างล่างไม่ได้ใส่อะไรเลยนะ
เหรอเสมอหูชิงชิง
ข้างล่างเป็นกางเกงสั้นๆหรือเปล่าไม่ใช่เป็นเหมือนตัวแทนทูต
อืมนะคะ เขาบอกว่าแม้จะเป็นนักร้องลูกทุ่งสาวที่มีดีกรีความเซ็กซี่และคอนเซปต์ที่สั้นเสมอหูที่เราพูดกันนะคะแต่สาวใบเตยอาสยามก็ยังไม่ทิ้งเอกลักษณ์ความเป็นไทยค่ะโดยล่าสุดืเนี่ยเจ้าตัวได้ไปร่วมงานเทศกาลสงกรานต์ที่
อืม ครับ อ ม
แอล เอ สาวใบเตยอาสยามก็ขอแปลงโฉมนะคะใส่ชุดไทยสวยเลิศนะคะนั่งเปิดประทุนในขบวนรถพาเหรดงานสงกรานต์บนถนนฮอลลีวูดเห็นไหมที่ลอสแอนเจลิสนี่ประกบคู่กับนักแสดงหนุ่มดาราดาวรุ่งทางช่องสามอย่างคุณป๊อปนะคะ
อืม โอ้โหดูดิ yeah พิชยพัฒน์นั่นเองนะที่เล่นเรื่องอะไรนะแรงเงา
อืม เออนะเขาเรียบร้อยก็ดูดีนะเห็นไหม
เออ เอ้ยโอเคใส่ชุดแต่ชุดไทยเป็นชุดที่สวยและสง่าอยู่แล้วนะเดี๋ยวเราไป
สวยอยู่ ใช่ค่ะ
เอ็ม วี เราเราก็ต้องใส่ชุดนี้กันนะ
ได้ค่ะ
เธอก็ต้องเป็นเหมือนใบเตย
ได้จ้ะ เออแต่อาจจะไม่มีเท่าเขานะแต่พยายามให้
แขน
ฮะ
แขนเหรอหมายถึง
เขาพูดถึงอะไร
มงกุฎ
มงกุฎนะ
ไม่ก็อย่างที่บอกนะครับคุณผู้ชมอย่างที่สองคนดาราไทยเนี่ยแหละไปงานสงกรานต์ในครั้งนี้นะครับได้สร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับชาวต่างชาติเป็นอย่างมากเลยล่ะครับและถือว่าเป็นโอกาสอันดีที่จะได้เผยแพร่ประเพณีสงกรานต์ของไทยให้ได้รู้จักกันเป็นกว้างขวางนะครับและเป็นวงกว้างซึ่งก็ทำเอาสาวใบเตยอาสยามของเราเนี่ยแหละออกอาการปลื้มสุดๆไปเลยเรียกว่าคราวนี้สาวใบเตยเธองามอย่างไทยจริงๆลบคำสบประมาทอย่างสั้นเสมอหูไปเลยนะตอนนี้ยาวเสมอเสมออะไรนะตะตุ่ม
จริงๆเห็นไหม เออ
เอ อยาวเสมอตะตุ่มไปแล้ว
ก็เรียกว่าชุดไทยของเราสวยไม่แพ้ชาติใดอยู่แล้ว
ไม่แพ้ไม่แพ้เวลาประกวดอะไรนะประกวดมิสยูนิเวิร์สหรืออะไรอย่างเงี้ยเออชุดไทยต้องติดนะชุดไทยต้องติดอันดับอยู่แล้วแล้วดูดิพอใบเตยใส่ก็สวยอ่ะ
นะคะก็ ชุดประจำชาติเลิศหรูอลังการเห็นไหม ดูดี ใช่ดิฉันใส่ก็สวยนะ
เหรอ
เออเดี๋ยววันหลังใส่ชุดไทยมาจัดรายการดีไหม
เธอเธอใส่เหรอเธอใส่ใส่แล้วก็ต้องใส่สั้นนะใบเตยบอกว่าครึ่งบนหนูให้พี่ใหม่ใส่ตามแต่ข้างล่างพี่ใหม่ต้องใส่กางเกงเหมือนหนู
ได้ ไม่ ไม่ฉันต้องยาวกวาดพื้นให้ได้
อ๋อลากไปเลย
ลากพื้นให้ได้
แล้วขยะก็จะอยู่ข้างในหมดเลย
ถูกเป็นคนรักษาความสะอาดลดโลกร้อน
เฮ้ยน่ารักน่ารักจริงๆที่เรียกว่าโหทำเอาชาวต่างชาติได้รู้ถึงประเพณีของไทยนะ
ใช่ค่ะ
ได้รู้ถึงชุดได้รู้ถึงวัฒนธรรมได้รู้ถึงอะไรต่างๆนานาหลายๆอย่างมีสายเข้ามาแล้วสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่วี
พี่วีนเอง
โอ้ยทำไมน้องฟุกไม่ค่อยมาคะพักนี้
พี่พี่ฟุกไปญี่ปุ่นครับพี่วีพี่ฟุกไปพักผ่อนครับ
อ๋อ เหรอแล้วเมื่อวานเนี้ยน้องอิกไปชิมอาหารนะอร่อยไหมคะ
อร่อยมากครับพี่วีเฮ้ย
โอ้โหทำหน้า
อร่อยจริง
ทำหน้าบุเลียนบุเลียนน่ะ
<laughs> เพื่อทีมงานนะเพื่อเพื่องานโดยเฉพาะเลยนะพี่วิ
แล้วแล้วรสชาติมันเป็นยังไงอ่ะ
มันมันจะจืดๆครับพี่วิไม่ค่อยมีรสชาติแต่เขาบอกว่าคนก็กินได้นะ
อ๋อก็
เพราะ
อืม
ก็เห็นน้องอิกกินมันก็น่าจะกินได้นะ
นั่นนั่นนั่น
<laughs>
เริ่มติดใจนะพี่วิ
พี่วีอีกไม่ใช่คนค่ะ
<laughs>
ร้ายสุดร้ายสุดพี่วิอร่อยอร่อยอร่อยครับเขาบอกว่าเขาบอกสะอาดนะพี่วิแต่อาหาร
หลายสูตรเป็นยังไง อร่อยเหรอพี่ฮะ
อืม
ค่อนข้างราคาแพงกว่าเรานะ
โอ
น่า
้ พี่ดูแล้วพี่สงสารคนจนจังเลย
ใช่ใช่ใช่
แต่ว่ามันก็มันก็นะมันก็คนที่เขาคนที่เขารักหมามันก็มีเยอะอ่ะ
อ่า อืม ใช่ใช่
พี่เองก็รักหมาพี่ตายไปแปดเดือนพี่ยังร้องไห้อยู่เลย
รักรัก ใช่หมาวัดหมาอะไรอีกรักหมดนะ
<laughs> ผูกพันเนาะ
แต่หมาพี่เนี่ยมันหมาพันทางไง Middle Road
ค่ะ
อ๋อแต่พวกนี้เหมือนรู้นะพี่วิเนอะเวลาเราไปที่ไหนต่อไหนครับถ้าเราเป็นคนรักสัตว์รักหมาแล้วหมาเขาก็จะรักเราเนาะพี่วิเนาะไม่ค่อยกัดไม่ค่อยเห่าเลยเท่าไหร่ครับ
เออ ใช่ ไม่ใช่อย่างพี่เนี่ยทุกวันเนี้ยไปไหนไม่ได้เลยนะ
อืม ครับ อ่ะเป็นห่วงใช่ไหม
มันเหาะคือไอ้ตัวที่มันเหลืออยู่ตัวเนี่ยมันพอพี่เรียกว่าวันก่อนเนี่ยพี่แค่สะพายกล้องไปถ่ายรูปไอ้ดอกไม้ข้างบ้านเนี่ย
ครับ อ่ะ
มันวิ่งตามพี่เชื่อไหมมันกลัวพี่ทิ้งมันอ่ะ
กลัวทิ้ง
เออใช่เหมือนหมา
โอ้
เออ
ที่บ้านเหมือนกัน
ยเราใช่แล้วเราสงกรานต์ไปไหนกัน
สงกรานต์กะว่าจะกลับกาญจนบุรีครับพี่วิ
อ้าวคนเมืองกาญเหรอ
ใช่ครับก็คือจะมีญาติอยู่ที่กาญด้วยอะครับแต่ที่จริงเป็นคนเมืองนนท์แหละครับพี่
โอ้ยเราคน เราคนแม่กลอง
อ๋อ
อ่
คนอัมวา
ใกล้ๆกันนะ
คนอัมวา
คนอัมพว
อัมพว
ใช่แล้ว
าเออตอนนั้นเคยคุยเรื่องอัมพวาอยู่พี่
า
ใช
วีบอกว่าไม่
่
ค่ะ
น่าจะเปลี่ยนแปลงอะไรอยากให้กลับมาเหมือนเดิม้เนาะ
อู มันไม่ไม่เหมือนเดิมแล้วค่ะอย่าไปสนใจเลยอืม
อืมใช่ เราอยู่อย่างนี้ให้มีความสุขพอแล้วเนาะพี่วีเนาะ
เราก็อยู่เราก็อยู่ของเราไปตามเรื่องตามราว
พี่วีครับข้อห้ามสงกรานต์รู้สึก
จ๋า อ่ะ
อืม
ยังไงบ้างครับข้อดีข้อเสียเป็นยังไงบ้างพี่วีช่วยอธิบายหน่อยในความคิดของการเป็นผู้ใหญ่ครับพี่
ก็ก็คือข้อข้อดีเนี่ยมันก็ดีดีมากๆก็ต้องบอกมันดี
ครับพี่ อืม
ค่ะ
ใช่ไหมอย่างน้อยเนี่ยผู้หญิงมันเออมันเพิ่มความปลอดภัยให้ผู้หญิง
อืม
แต่ว่าพี่ก็ว่ามันก็ขึ้นอยู่กับผู้หญิงว่าอยากจะปลอดภัยหรืออยากจะไม่ปลอดภัย
ถูกอืม
ถูกไหมคะ
ถูก
คือการแต่งเนื้อแต่งตัวของผู้หญิงอะคุณต้องระวังตัวเอง
ครับ
นะแต่ว่าไอ้ไอ้ข้อไม่ดีไอ้ข้อข้อที่เขาห้ามเนี่ยพี่ก็ไม่เคยรู้นะคะว่ามีอะไรบ้าง
ค่ะ
อืมก็มีไม่ดื่มแอลกอฮอล์ครับพี่วีในขณะเล่นน้ำ
อ๋อแน่นอนดีที่สุดเพราะว่าอากาศร้อนคุณดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยคุณมีสิทธิ์ตาย
อ่ะ อ่ะไม่สาดน้ำเย็นไม่เล่นน้ำแข็ง
ใช่ ค่ะ
อืมดีค่ะเพราะว่าอากาศร้อนโดนน้ำเย็นมากๆคุณอาจเป็น
อืม
อืมไม่เปิดเพลงเสียงดัง
ไข้ เออดีค่ะจะได้ไม่หนวกหู
<laughs> ไม่เล่นแป้งด้วย
<laughs>
คือแป้งเนี่ยพี่ว่าถ้าเล่นดีๆหมายถึงว่าไม่ใช่เอาไปสาดกันหรืออะไรพี่ว่ามันก็เป็น
ครับพี่ อืม บางทีแปะแล้วละเลงหน้านะพี่วิ
มันอันนั้นมันไม่เหมาะสม
เออ
เออ
ถ้าแค่ว่าเอาไปแตะนิดๆหน่อยๆอย่างอย่างคน
ครับ
ค่ะ
โบราณมันก็โอเค
อืม
แต่แต่สมัยนี้นะน้องอีกน้องใหม่มันไม่ได้แล้วค่ะโลกมันเปลี่ยนละ
ครับพี่
ค่ะ
อืม
คุณอย่าไปออกกฎห้ามอะไรโง่ๆเซ่อๆเลยคนหัวเราะเปล่าๆ
<laughs>
อืม
พี่ไม่รู้นะ
ค่ะ
ครับพี่
คุณออกไปแล้วมันก็ใช้ไม่ได้หรอกกฎพวกนี้เพราะว่าความสนุกอะประกอบกับเหล้า
อืม
อ่า
ใช่ไหมกว่าความเมาอ่ะมันช่วยทำให้กฎกฎพวกเนี้ยไม่ไม่ค่อยศักดิ์สิทธิ์
ครับ
แล้วคนมโหฬารขนาดเนี้ยตำรวจไม่มีปัญญาจับหรอกค่ะ
ค่ะ ใช
จะเรียกได้ว่าเหมือนยิ่งห้ามยิ่งยุไหม
่
อ๋อถูก
พี่วิ
ประมาณนั้น
ต้องเออเอาซะเลยเย้ยเย้ยกฎหมายซะเลย
เออ
ห้ามเปิดเพลงก็คือเปิดดังสุดเลยแบบนี้
เอานั่นแหละ
เย้ยไปเลยไงให้รู้กันไปเลยว่ามันจะมีอะไรเกิดขึ้นเนาะ
เย้ยไปเลย
<laughs> นะคะ
และยิ่งแบบเหมือนกฎหมายบ้านเรามันแค่จ่ายปรับก็หมดแล้วอ่ะ
อืมก็หมดแล้ว
ใช
มันไม่มีอะไรที่มาบังคับอะไรมากมาย
่ หากลัวไหม
อ่าหากลัวไหม
แล้วแล้วน้องใหม่อะคะน้องใหม่ไปไหน
ไปภาคเหนือค่ะไปพะเยาไปแพร่แบบนี้อ่า
อู้ อู้เราเออขับรถขับลาระวังหน่อยนะคะ
สาวภาคเหนือ
<laughs> ค่ะ
เออเพราะว่า
สาวภาคเหนือพี่วิ
อ๋อสาวเหนือเหรอ
ก็คือพ่อเป็นคนเหนือแต่ว่าแม่สุพรรณก็เลยติดแม่ค่ะก็เลยผิวเป็นแบบนี้เป็นสาวสุพรรณด้วย
อ๋อ อ้าวสวยอะสาวสุพรรณ
<laughs> ขอบคุณค่ะ
เนาะอย่างนี้ถ่ายรูปขึ้นนะพี่วิผิวอย่างเงี้ยนะ
เห็นไหมสวย
ใช่ผิวเหมือนพี่เลยนะบอกให้
เออ
นี่แสดงว่าพี่วีต้องสวยมาก
<laughs> คน คนภาคกลางจะผิวแบบเนี้ย
<laughs>
<laughs> ค่ะ
พี่วิ
จ๋า
เดี๋ยววันนี้ที่ช่องมีแบบเลี้ยงพนักงานเผื่ออิฟได้รายได้ได้สร้อยได้อะไรอวยพรหน่อยให้น้องได้
ก็
เออ
รางวัลหน่อย
ก็ขอให้น้องทั้งสองคนเนี่ยโชคดีนะคะได้อยากได้อะไรก็ให้ได้ในงานนั้นน่ะ
ให้น้องได้
เออ
อ่า
น้องอีกอยากได้สาวหรืออยากได้หนุ่มก็ขอให้ได้
อย่าอยากได้สร้อยทอง
<laughs> อยากได้สร้อยมากกว่า
เอาขอให้ได้เลยค่ะขอให้ได้ทั้งคู่เลยนะทั้งคู่เลย
ครับอุ้ยได้สร้อยแน่
สาธุเอ
นะ
สาธุ
แล้วก็ทีมทีมงานด้วยทีมทีมงานด้วยขอให้ได้ทุกคน
อตรู
เออ
ค่ะ
นะ
ไม่มีครับ
ได้ข่าวแจกกี่รางวัลนะ
สิบรางวัลอย่างน้อยก็เป็นหนึ่งในสิบนะ
โอ้สิบรางวัลก็นั่นแหละสิบคนพอดี
<laughs> ครับ
<laughs> ค่ะขอบคุณมากเลย
โอเค
สนุกมากๆครับ
ก็สุขสันต์วันปีใหม่ไทยนะคะ
ค่ะ
ผมพี่วิสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับแหม น่ารักมากๆนะพี่วิน่ารักมากๆอ่าแล้วพี่วิพี่วิเหมือนที่เคยโทรมาพี่วินั่งดูเราอีกห้องหนึ่งนะแล้วต้องออกมาโทรศัพท์ข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยเออน่ารักมากแล้วพี่วิบอกว่าบางทีเราถามพี่วิเห็นภาพเรารู้สึกไงพี่วิบอกไม่เห็นเพราะพี่วิต้องออกมาคุยโทรศัพท์ไงน่ารักจริงๆแล้วพี่วิแบบว่าดูเราตลอดจริงๆแม้กระทั่งจะเป็นรายการคาวาอี้เพชรหรือรายการเมาส์ฮอลิเดย์อะไรอย่างเงี้ยใหม่เขาก็ติดตามทุกรายการติดตามทุกวันจริงๆแล้ว
อ่าน่ารักบอกโทรมาก็โทรมาเลยอ่ะน่ารักมาก ค่ะ โอ้เห็นไหมแสดงว่า เออ น่ารักจริงๆนะคะ อืม ติดตามทุกรายการ ค่ะ
อย่างน้อยเขาก็อวยพรให้เมาส์มันเนี่ยอยู่คู่วาไรตี้นิวตลอดไปแล้วกันเนาะเราก็จะมาสร้างสีสันยามบ่ายไม่ให้เป็นบ่ายที่น่าเบื่ออีกต่อไป
ค่ะ ใช่ค่ะกลับมา
อ่ะ มาห้าปัญหาผิวกายสุขภาพที่มากับพร้อมกับความร้อนกันบ้างดีกว่าครับ
ในช่วงสงกรานต์แบบนี้ต้องบอกว่าหลีกเลี่ยงความร้อนไม่ได้เลยนะคะก็เลยมีเรื่องดีๆมาบอก
อ่า ไม่ได้ไม่ได้ ครับผม
สาวๆกันหรือว่าหนุ่มๆก็ดูแลตัวเองได้เดี๋ยวนี้นะคะบอกว่าเป็นเรื่องที่ดีในการที่จะรับแสงวันละสิบห้านาทีคือเมื่อก่อนนะเป็นเรื่องราวที่ดีแต่เดี๋ยวนี้ต้องบอกว่าโอ้โห
อืม ถูกต้อง เหมือนเมื่อก่อนแบบว่าอะไรนะ
โดนแดดนิดเดียวก็ไม่ไหวแล้ว
ที่ตากแดดในช่วงเช้าจะได้วิตามินบี
ใช่ได้วิตามินดี
ผิวจะขาวจะสวยเออเหมือนแบบ
เปล่งปลั่งทำงานดีขึ้น
รับวิตามินแต่เดี๋ยวนี้ไม่ได้แล้วนะเจ็ดโมงแปดโมงเหมือนเที่ยง
นะคะ ไม่ไหวแล้วอะร้อนมาก
เฮ้ยเหมือนอากาศเที่ยงจริงๆ
ใช่เขาบอกว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยทำให้
อืม ครับ
อันตรายด้วยแล้วก็เกิดปัญหาผิวหากคุณเป็นคนที่ไม่ปกป้องดูแลผิวนะคะก็จะเกิดห้าปัญหาผิวอย่างที่เกิดขึ้นก็จะมีหนึ่งเลยคือผิวไหม้เหี่ยวไวแล้วก็เสี่ยงต่อโรคมะเร็งด้วยสังเกตง่ายๆวิธีการดูนะคะเมื่ออยู่กลางแดดเป็นเวลานานเนี่ยผิวของคุณจะแดงมากเลยนะคะแล้วก็จะเป็นดำจนแบบแดงจนเกือบดำเลยแหละนะคะก็เรียกืว่าผิวไหม้แดดกันอีกไม่กี่วันก็หลังคุณก็จะเป็นคราบลอกออกมาเอ
ครับ อ่า ครับ อ ม เอามันจะเป็นผิวลอกมันจะแห้งนะพูดถึง่แบบจริงๆมันยังไงไม่รู้เนาะเป็นผิวเหมือนแห้งอ่ะ
อ ใช ทำให้ผิวของเราเนี่ยร่วงโรยไปได้ไวอีกการโดนแดดเนี่ยสะสมเป็นเวลานานก็เพิ่มโอกาสในการเป็นมะเร็งผิวหนังให้คุณด้วยนะคะแล้วมันก็ค่อยๆทำให้เห็นว่าคุณเนี่ยแก่ลงเพราะว่าถ้าไม่รีบป้องกันเนี่ย
ครับ อืม
ก็จะแบบว่าเป็นไปเรื่อยๆต้องหาวิธีป้องกันไม่ว่าทาครีมกันแดดอะไรก็แล้วแต่นะคะ
เออจริง แต่เหมือนชาวฝรั่งเขาชอบนะต่างชาติเขาเออเขาอาบแดดกันอะไรอย่างเงี้ยแต่ชาวไทยหนีแดดนะอ่ะ
ชอบอาบแดดอืม หนี
และความร้อนอีกอย่างหนึ่งนะครับคุณผู้ชมนอกจากอย่างที่ใหม่บอกแล้วจะได้เป็นผิวลอกมีอะไรกันอย่างนี้แล้วเนาะ
ใช่ค่ะ
เป็นฝ้าครับที่ใครหลายๆคนกลัวและรักษายากมากนั่นเองนะครับคุณผู้ชมนั่นคือฝ้านั่นเองนะครับเรียกว่าเป็นผลมาจากรังสี
อืมอันตรายมาก
ยู วี ในแดดเนี่ยแหละทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในชั้นเยื่อหุ้มเซลล์นะครับกลายเป็นการกระตุ้นให้เมลานินคือเม็ดสีผิวในผิวของเราทำงานมากขึ้นนั่นเองนะครับผิวบริเวณนั้นจึงเกิดอาการคล้ำมองเห็นเป็นปื้นสีน้ำตาลหรือสีออกเทาๆบนใบหน้านะครับทางแก้ไขที่ปลายเหตุยังไม่ใช่วิธีที่สามารถลบฝ้าได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับวิธีที่ดีที่สุดนะครับคือการป้องกันผิวไม่ให้เป็นฝ้าด้วยการปกป้องผิวโดยใช้ครีมกันแดด
ค่ะ
และพยายามหลีกเลี่ยงการอยู่กลางแจ้งในช่วงเวลาที่แดดจัดนั่นเอง
อืมเห็นไหม
อย่างเราเนี่ยเนาะไม่ต้องแดดแค่ไฟในสตูอะไรอย่างเงี้ยบางทีเราก็ต้องใช้ครีมกันแดดเหมือนกันนะ
สปอตไล ท์ ใช่ ก็ก่อนเข้ารายการเราก็จะพากันโบ๊ะครีมกันแดดกันนี่ใช่ไหม
เออมันต้องใช้จริงๆบางทีเราบอกว่าเอ้ยบางทีการใช้ครีมกันแดดมันทำให้ดูหน่อมแนมหรือเปล่า
ค่ะ
บางทีแล้วไม่ใช่
ไม่แล้ว
เราอยู่ในสภาพอย่างนี้ต้องเรียกว่าสภาพ
ค่ะ
เพราะเราบางทีแดดนะครับ แสงรังสีจากอะไรนะ จากหลอดฟลูออเรสเซนต์หรืออะไรเงี้ย
ใช
ก็คือ่แดดคือแสงเหมือนกัน
คือจะบอกให้ตอนแรกคือดิฉันเนี่ยไม่ค่อยทาเท่าไหร่แต่พอกลับบ้านไปคุณผู้ชมค่ะถอดนาฬิกาเป็นรอยนาฬิกาเลยทั้งทั้งที่เราไม่ได้โดนแดดเลยนะคะออกไปก็เป็นห้างแล้วใช่ไหม
รังสียูวีเหมือนกัน อืมอืม อืม จริงเพราะนี่ไง
อืมสตูดิโอของเรา
ตั้งกี่ดวงสิบห้ ห้าสิบหกดวงคือไฟที่ส่องเรามาอยู่อะไรอย่างเงี้ย
ก็เลย ก็เลยเริ่มดูแลตัวเองทา
เออบางทีเราต้องแสงเหมือนเราจัดกลางแดดจริงๆนะบางที่อาจจะไม่ใช่อากาศร้อนอย่างที่เราเจอกันเหมือนแสงแดดแต่ไฟสิบคิดดูเลยคุณผู้ชมตามสิบแปดดวงอะ
ทาผิว ใช ค่ะ
แล้วไฟดวงหนึ่งมันมีทั้งหมดห้าหลอดฟลูออเรสเซนต์อ่ะเออแล้วจะจะดำขนาดไหนครับต้องลองดูแล้วกันนะ
อ๋อ ใช่นะคะก็พวกแสงแดดพวกนี้ทำให้เราผิวแห้งกร้านด้วยนะคะบอกว่าผลลัพธ์ของการทำให้ออกแดดมากๆเนี่ยบางคนผิวแห้งกร้านนะคะความร้อนทำให้สูญเสียความชุ่มชื้น
ครับผม อ่า จ้า ครับ
เราทำได้โดยการดื่มน้ำเปล่าช่วยไปนะคะหรือไม่ก็ดื่มเครื่องดื่มที่ไม่มีคาเฟอีนเป็นต้นค่ะช่วยเพิ่มคืวามชุ่มชื้นให้กับผิวได้นอกจากนี้การทาโลชั่นก็ยังช่วยเพิ่มในความชุ่มชื้นให้ผมให้กับผิวโดยตรงนะคะโลชั่นที่เหมาะสมในฤดูร้อนของเราก็คือว่าควรจะมีเนื้อครีมที่บางเบาซึมได้ง่ายซึมได้ไวไม่เหนียวเหนอะหนะนั่นเองแล้วก็ในการเติมน้ำให้ผิวเหมือนกับการเป็นการเติมน้ำให้ผิว
อืม อ ม อืม อืม
โลชั่นที่มีส่วนผสมของว่านหางจระเข้เขาบอกว่าแนะนำดีมากในช่วงหน้าร้อนอืม
อ๋อเหมือนว่านหางจระเข้มันช่วยอะไรนะสมานความร้อนความแด่งความพุพองอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช ลดความแดงความอะไรด้วยนะคะ
อ่าและอย่างที่มาต่อกันเลยดีกว่านะครับคุณผู้ชมนอกจากผิวแห้งกร้านเป็นฝ้าเป็นอะไรต่างๆนานาแล้วนะครับหลายคนคงจะเกิดอาการผื่นคันผื่นแดงคันนั่นเองนะครับเรียกว่าอากาศร้อนๆอย่างนี้ล่ะกระตุ้นผิวให้เห่อแดงและเป็นตุ่มคันนะครับยิ่งเกาก็ยิ่งถลอกเป็นแผลน้ำเหลืองไหลและหายช้าเลยล่ะครับควรป้องกันด้วยการใส่เสื้อผ้าที่ระบายอากาศได้ดีหลีกเลี่ยงการที่อยู่ในที่ร้อนอบอ้าวนะครับทำให้ผิวเย็นอยู่เสมอแต่หากเกิดผื่นคันขึ้นมาแล้วควรทายาตัดเล็บให้สั้นและพยายามไม่เกามัน
โอ้ยเห็นแล้วก็คันแล้วว่าจากในภาพเนี่ยแบบว่าเป็นคนที่แบบเห็นตุ่มนิดนึงแล้วอืมคันเลยอ่ะ
เฮ้ยจริงอ่ะ มันไม่ได้อ่ะเม็ดหนึ่งก็ต้องเกาพอเกาแล้วมันก็จะเห่อไง
มันขอนิดนึงขอแก แต่ไม่ควรเกาเพราะว่าอะไรมันจะลามไปเรื่อยเลยทีเนี้ย
เออ
ทีนี้แบบจะเป็นแบบเยอะเลย
มันมันบางทีมันมันเกานิดเดียวมันก็จะลามนะลาม
จากปุ่มเล็กๆไงกลายเป็นขยายกว้างไม่ได้นะ
แต่ยิ่งเกายิ่งมันนะ
<laughs> อย่าเกาเขาห้ามเกา
อย่างเงี้ยยิ่งเกายิ่งมันนะ ห้ามห้ามห้ามอ่ะ
นะคะแล้วมีอีกข้อหนึ่งค่ะบอกว่าติดเชื้อไวรัสที่ระบาดในหน้าร้อนนะคะ
ครับผม อืม
ทุกคนบอกว่าคาดไม่ถึงเลยเพราะว่าเชื้อไวรัสที่พบได้บ่อยที่สุดในหน้าร้อนก็คือจะทำให้เกิดอาการโรคปอดบวมนั่นเองนะคะกล่องเสียงและหลอดหลอดลมอักเสบด้วยนะคะก็เรียกว่าทางที่ที่สุดคือรักษาความสะอาดนะคะรวมทั้งเสริมสร้างในการรับประทานอาหารที่อุดมไปด้วยวิตามิน
ครับ อืม
อี และช่วยป้องกันระบบภูมิคุ้มกันจากอนุมูลอิสระได้ด้วยนะคะนี่
อื มก็ดีนะก็ดี
เป็นเรื่องราวที่เรานำมาบอกกันนะคะ
ที่ต้องระวังกันบางทีความร้อนสามารถทำลายเราไม่ใช่แค่มะเร็งผิวหนังที่เรารู้แล้วนะ
อืมบางคนไม่ทราบเลยว่าเป็นโรคปอดบวมได้ด้วยนะคะในหน้าร้อนแบบนี้อืม
เออ จริง อ่ะใกล้เทศกาลสงกรานต์แล้วละครับคุณผู้ชมรายการของเราก่อนที่จะจบกันไปจากที่การจากกันไปในวันนี้นะเรามีมาฝากกันด้วยว่าแต่งตัวเล่นสงกรานต์แบบไหนที่เรียก่ว่าเหมาะสมและปลอดภัยที่สุดของคุณสุภาพสตรีและสุภาพบุรุษด้วยตอนนี้ต้องทุกเพศทุกวัยแล้วแหละที่ต้องแต่งตัวให้เหมาะสมกับงานเทศกาลสงกรานต์ก่อนอื่นนะครับต้องไปสนุกสุดเหวี่ยงในเทศกาลสงกรานต์ที่ใกล้จะถึงแล้วนะครับคุณผู้ชมที่กำลังจะมาถึงนี้นะครับและควรเลือกใส่เสื้อผ้าให้เหมาะสมขณะออกไปเล่นน้ำสงกรานต์เพื่อความปลอดภัยของตนเองนะครับโดยการใส่เสื้อยืดขาสั้นได้อย่างปลอดภัยเนื่องจากความสะดวกสบายคล่องตัวของสาวๆหลายคนจึงเลือกใส่เสื้อผ้า
ใช ค่ะ ใช่
กับกางเกงขาสั้นนะครับอันเป็นจริงแล้วก็ใส่ได้แต่ควรเลือกหยิบมาใส่ให้เหมาะสมนะครับเสื้อผ้าควรเป็นผ้าที่บางและก็เห็นในไม่ควรที่เป็นผ้าที่บางและเห็นทะลุเห็นเสื้อในอะไรอย่างเงี้ยบางทีคนเราชอบใส่เสื้อที่บางเสื้อสีขาวเวลาโดนน้ำก็จะเห็นอะไรอย่างงี้ไงและกางเกงนะครับท่อนล่างยิ่งสำคัญมากควรเลือกไม่ใส่สั้นมากมีความกระชับไม่หลวมหลุดจากเอวและคาดเข็มขัดทับเพื่อช่วยป้องกันการใส่ที่เรียกว่าใส่สีเข้มจะดีที่สุดนะ
ค่ะ อ๋อ เออ บางทีถ้าใส่กางเกงหลวมไปไงคุณอีกบอกว่าเออใส่สบายๆอะไรอย่างงี้ไม่คิดอะไรกางเกงหลวมพอสาดน้ำไปแล้วมันน้ำหนักมันมันเยอะไง
อืม อ่ะ มันหนักใช่ไหมมันหนัก
กางเกงหลุดขึ้นมาเลยจ้า <laughs> ไม่ไหวนะ
ไม่ได้ไม่ได้
เออแล้วก็เขาบอกว่าให้ใส่สีเข้มๆไปเลยอย่างที่ตัวอย่างของเรามีเห็นไหม
ครับ
สีสันเดี๋ยวนี้มีขายมากมายเป็นสะท้อนแสงก็ได้หรือว่าจะเป็นสีแบบเข้มๆนะคะรักคนมองอะไรแบบนี้นะคะ
อืมยังไงม่วนอีหลีเนาะ เออรักคนมองม่วนอีหลี
I am hot เอ
เออ
อเห็นไหมชอบอะสีส้มอะอยากได้
<laughs> เออ I am สอดสัตว์ มาแล้ว
I am hot ร้อนมากอะไรแบบนี้นะคะ ก็เรียกว่ามองหาเสื้อโทนเข้มไปเลยสีสันสดใสมาระบายอากาศร้อนได้ดีด้วยนะคะเช่นเช่น
ครับ อืม
เสื้อเชิ้ตสีดำหรือว่าเสื้อเชิ้ตแขนยาวมีเสื้อคลุมไว้ดีด้วยนะคะ
เออ อืม
แล้วก็กางเกงสี่ส่วนหรือห้าส่วนก็ได้ แต่ควรต้องมีสีเข้มนั่นเอง หรือว่าจะเป็นกางเกงยีนขาสั้นก็ได้นะคะ
อืมอ่ะและที่สำคัญนะครับนอกจากไปเล่นน้ำสงกรานต์แต่งตัวมิดชิดแล้วอย่างที่เราบอกว่าใส่เสื้อสีเข้มใส่กางเกงที่ไม่หลวมกันเกินไปนะครับต้องพกแต่ของที่จำเป็นติดตัวไปเท่านั้น
ค่ะ ถูกต้อง
งดงดเลยนะคุณผู้ชมเรียกว่างดพกกระเป๋าสตางค์โทรศัพท์
อืม
iPad เพราะน้ำอาจซึมเข้าไปจนพังเสียหายและเรียกว่าทางที่ดีนะครับหากจำเป็นต้องพกออกไปควรพกกระเป๋าพลาสติกของคอขนาดกำลังดีหรือเป้ที่สามารถกันน้ำได้นั่นเองแล้วก็เลือกใส่รองเท้าให้เหมาะสมนะครับรองเท้าควรใส่ในวันที่เปียกๆอย่างนี้นะครับคือรองเท้าแตะฟองน้ำพื้นยางหรือรองเท้าพลาสติกแบบรัดหุ้มส้นนะครับที่เป็นพื้นยางกันลื่นมีความกระชับกับเท้าเพื่อการป้องกันลื่นหลุดและอุบัติเหตุนั่นเองครับ
ใช่ค่ะ อืมนะคะ หรือว่าบางคนอาจจะเลือกเป็นแบบว่าเสื้อลายดอกมีขายเยอะมากๆเลยแต่ว่าบางคนคิดว่าเสื้อลายดอกในโบราณไม่นะพอใส่แล้วดูดีมีสดชื่นด้วยมีดอกมงดอกไม้อะไรแบบนี้
อืม ครับ อืม เออเราใส่ใส่อัดรายการมาดูน่ารักนะ
เห็นไหมน่ารักใส่เป็นคู่เลย
บางทีมาดูเป็นเทรนด์การถ่ายภาพนะอย่างน้อยให้รู้ว่าเป็นเทศกาลสงกรานต์ไง
ใช่แล้วก็หาได้ง่ายด้วยนะเสื้อแบบนี้แล้วก็หาหมวกสักใบใส่แว่นตาเบาๆเห็นไหม
เออดีดี จริงจริง
ชิลจะตายแล้วก็ไม่โป๊
แต่เสื้อลายดอกเสื้อลายดอกนี่ไม่ร้อนนะโปร่งใช่ไหมค่อนข้างโปร่งและสบาย
ไม่ร้อน สีสันสดใสด้วยแล้วก็หาได้ง่ายไหมเดี๋ยวเราใส่กันไหม
เออ เดี๋ยวใกล้วันสงกรานต์เราใส่ลายดอกมาให้ดู
เอ อนะเป๊ะเวอร์
เดี๋ยวเราขอ costume ก่อนนะเอาว่าเอ้ยขอลายดอกดอกแรงๆดอกแรงกว่าฉากด้วย
ขอลายดอก อืม เออ <laughs> ทะลุออกมาเลย
ว่าฉากดอกแล้วขอดอกอีก
ใช่
เออลายดอกนะอ่ะเป็นไงวันนี้เรียกว่าโอ้โหได้รับรู้ถึงเรื่องราวต่างๆนานามากมายนะครับรวมถึงวิธีการป้องกันดูแลตัวเองถึงแสงแดดถึงความร้อนที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
และก็ข้อห้ามกฎระเบียบของงานเทศกาลสงกรานต์ที่ใกล้จะถึงแล้วนะครับเรียกว่ามีสาระความรู้ต่างๆนานามากมายแล้วเราก็จะนำความรู้นี้แหละมาฝากกันอย่างต่อเนื่องนั่นเองนะครับแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับคุณผู้ชมเราควรรักษาความระมัดระวังไว้อย่างที่เราบอกและเน้นย้ำเสมอนะครับว่าอันตรายเกิดขึ้นได้ทุกเพียงเสี้ยววินาทีนั่นเองที่เรียกว่าไม่จำเป็นต้องเป็นเทศกาลสงกรานต์หรอกทุกวันเนี่ยแหละแต่ถ้าเราอยู่ในความประมาท
ใช่ค่ะ
เหตุการณ์ก็จะเกิดขึ้นได้อุบัติเหตุอันตรายก็จะเกิดขึ้นได้กับตัวเรานั่นเอง
ใช่ ใช่ค่ะ ก็เดี๋ยวท้ายรายการนี้ก็ฝากนิดนึงสำหรับใครที่จะไปต่างจังหวัด
ครับ อืม
คืออย่างแรกเลย อย่าลืมไปตรวจสภาพรถนะคะ
อ่า
ระมัดระวังด้วย เพราะว่าที่บอกว่าถ้าเสียกลางทางขึ้นมานี่คุณจะเศร้ามากเลย ก็ฝากไว้ด้วยละกันกับใครที่ยังไม่ได้ไปตรวจสภาพรถนะคะ
ครับ
ตอนนี้มีตรวจฟรีหลายที่มากๆเลยนะคะ
อืม
ก็เรียกว่าวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดชมรับชมนะคะรายการของเรานะคะ
อ่า ครับผม
และเรียกว่ากลับมาติดตามมาได้ใหม่ พรุ่งนี้จะมีเรื่องราวอะไรให้ให้มาคุยกันมาเมาส์กัน
ถูกต้อง มาอย่างแน่นอนเรียกว่าสนุกสนานอย่างแน่นอนเมาส์มาวันแล้วคุณผู้ชมยามบ่ายจะไม่ใช่ยามบ่ายที่น่าเบื่ออีกต่อไปอย่างที่ใหม่บอกนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามขอบคุณ
ต้องคอยติดตาม ใช่ ค่ะ
เอส เอ็ม เอส ขอบคุณ เอ็ม เอ็ม เอส ขอบคุณรูปภาพด้วยขอบคุณทุกสายพี่วิด้วยนะครับที่โทรศัพท์เข้ามาพูดคุยกันครอบครัวเมาส์ที่เรียกว่าสร้างสีสันและความสนุกสนานวันนี้นะครับผมอิกซ์
ค่ะ
ทิสวัส พัตรานนท์และใหม่พัชรนันท์ ฟูแสงลาไปก่อนพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีคร
ค่ะ สวัสัดีค่ะ
บ
Audio Jungle.